สวัสดีค่ะ เราได้มาพบกันอีกครั้งกับหนึ่งในสิบสองราศี คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอประจำราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน คลิปนี้เป็นครึ่งปีหลังของราศีพฤษภ ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ ศรัทธาเชื่อมั่น พลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ เริ่มจากตัวเอง สิ่งที่เน้นจากตัวเอง ทุกชีวิตย่อมมีความสำเร็จนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายราศีพฤษภ ช่วงครึ่งปีหลังของราศีพฤษภนั้น เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการงาน การลงทุน ใครที่คิดไว้ วางแผนไว้ เริ่มทำได้เลยนะคะ ช่วงครึ่งปีปีหลังของราศีพฤษภนั้น เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ครึ่งปีแรกคุณจะมีเรื่องทุกข์ ท้อ ไม่สำเร็จเกี่ยวกับการงาน แต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า ครึ่งปีหลังของราศีพฤษภนั้น คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน คุณจะสำเร็จ แต่บางครั้งความสำเร็จนั้น มันอาจมาจากความเหนื่อย ทุกข์ ท้อ คิดมาก เดี๋ยวก็คิดนู่นคิดนี่ อย่างว่านะคะ บางครั้งสิ่งไหนที่เราต้องการความสำเร็จ เราก็ต้องใช้ความคิดเป็นธรรมดา คนที่อยู่ที่สูง ย่อมใช้ความคิด ต้องมีความอดทน มีสติ จะมีเรื่องทุกข์ กังวล แต่ขอให้ใช้สตินะคะ แล้วคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก คนเรานั้นย่อมได้ไม่เหมือนกัน บางครั้ง บางคนได้เงิน แต่เสียความรัก ได้งานแต่ความรักไม่ดี แต่ในช่วงนี้เราชาวราศีพฤษภนั้น ทุกสิ่งจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ เหนื่อยแต่คุ้มค่ากับความเหนื่อย ท้อแต่คุณจะห่างหายไปเมื่อความสำเร็จเข้ามาแทนที่ค่ะ ระมัดระวังคนสูงขาวจะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล คนสูงขาวนี้อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรัก หรืออุปมาอุปไมยไปว่าคนรอบข้างของคุณที่สูงขาวนั้น ระวังเขาจะทำให้คุณทุกข์เป็นกังวล คุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเอกสาร ติดต่อหน่วยงานราชการ เซ็นเบิก เอกสารการเซ็นสัญญาต่างๆ ถ้าคุณเซ็นสัญญากับคนผิวขาว สูงระวังอุปสรรคด้วยนะคะ แต่ทุกอย่างจะฟันฝ่าไปได้ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินนั้น ชาวราศีพฤษภจะมีเกณฑ์เงิน โชคลาภ คุณสามารถเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงได้ นั่นก็หมายถึงว่าช่วงครึ่งปีหลัง คุณจะมีโชคลาภเข้ามาอยู่บ่อยครั้ง หรือได้เงินฟุกๆ เดี๋ยวก็ได้เงินนู้น เงินนี้ เงินตกเบิก หรือเงินที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนมาให้กับคุณนะคะ เกณฑ์การเงินของคุณค่อนข้างที่จะดี มีเข้ามาถึงเป็นการหมุนก็หมุนเวียนไปสู่ทางที่ดีขึ้น อยู่กับเกณฑ์การรอคอย คุณรอคอยที่จะได้บางสิ่งบางอย่าง รอคอยนู่น รอคอยนี่ รอคอยสิ่งที่คุณต้องการ การรอคอยของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณรอคอยอยู่กำลังจะเข้ามาอยู่ในมือของคุณ ถึงแม้บางครั้งที่เหนื่อย แต่บอกได้เลยว่าการเหนื่อยของคุณคุ้มค่ากับความเหนื่อยนะคะ ความรัก คุณจะมีคนที่มีอายุน้อยนำความรักมาให้กับคุณ คุณจะได้โชคจากคนที่อายุน้อยกว่า คำว่าอายุน้อยกว่าก็คือ น้อยกว่าอาจจะเป็นเด็ก เป็นเบบี้ เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า ก็คือเป็นเด็ก หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณปี สองปี นี่ก็ถือว่าเด็กกว่านะคะ คุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆกับเด็กนะคะ บ้านที่อยู่อาศัยของคุณ จะมีเกณฑ์การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน หรือซื้อบ้านใหม่ หรือได้ข่าวดีเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยค่ะ ใครที่ยังโสดอยู่ในชาวราศีพฤษภ จะมีคนนำความรัก จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน นำความรักมาให้กับคุณ แต่ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ขอให้ระวังนะคะ อย่าไปรักใครเรื่อยๆ คนที่อยู่ข้างของกายของคุณจะมีทุกข์นะคะ แต่คนที่โสดมีข่าวดี จะมีคนเข้ามาค่ะ ศาสตร์ของมหาเดวี ศาสตร์ของมหาเดวะ จะนำทางให้คุณไปพบกับความสุขความสำเร็จ มันสร้างบุญ ทำทาน สร้างบารมี คุณมีสายยานของมหาเดวะ มหาเดวี ใครที่มีความทุกข์อยู่ สามารถติดต่อมหาเดวีได้นะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ คุณจะผ่านพ้นจะคลี่คลายไปได้ค่ะ จากศาสตร์ของมหาเดวีพยากรณ์ การเดินทางไกลของคุณ จะผ่านพ้นจะคลี่คลาย เดินทางทั้งใกล้ไกลปลอดภัยดี สุขภาพไม่มีปัญหาอะไร มีเพียงอย่างเดียวอาจจะเหนื่อยกับการงาน เหนื่อยท้อ เพียงแค่พักร่างกายสักพักหนึ่ง แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ อย่าโหมงานหนักมากเกินไป สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าเราสุขภาพดีก็มีอะไรอีกหลายอย่างอีกมากมายที่เราจะทำแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่สุขภาพไม่ดีมีปัญหาอะไร มีเพียงแค่เหนื่อยเท่านั้น แข็งแรงดีค่ะ สรุปทั้งการงาน การเงิน ความรักของชาวราศีพฤษภนั้น การงานจะประสบความสำเร็จ คุณสามารถลงทุน แข่งขันได้ คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงาน ถึงแม้เหนื่อย ทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล อุปสรรคปัญหาจะฟันฝ่าคลี่คลายไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินจะมีเงินเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก อาจจะเป็นจากโชค จากลาภ จาก การเสี่ยงดวง หรือเงินฟลุกๆ เงินโบนัสที่กลับตอบตอบแทนเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนที่ยังโสดจะมีความรักเข้ามา จะมีคนมาขายขนมจีบนะคะ พิจารณาให้ดี ถ้าเขาใช่เดินหน้า ดูใจซึ่งกันและกัน แล้วคุณจะไปเจอปลายทางแห่งความสำเร็จ คนที่มีความรักอยู่แล้ว อาจจะมีเรื่องละหองละแหง อาจจะมีคนเข้ามา พิจารณาให้ดี รักซ้อนซ่อนรัก อาจจะทำให้คุณผิดหวังเจ็บปวดในบั้นปลายของชีวิตก็เป็นไปได้ หรือในความรักที่เป็นทุกข์เป็นกังวลนะคะ รักให้ประคับประคองละหองละแหงบ้าง แต่จะผ่านพ้นจะคลี่คลายไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ มีแต่เพียงความเหนื่อยอ่อนเท่านั้น ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก การเดินทางไกลปลอดภัยดีค่ะ มีเรื่องที่จะแนะนำอีกคือ คุณสามารถ ติดต่อมหาเดวีได้ เพราะคุณมีสายยานขององค์มหาเดวะ มหาเดวี ส่งผ่านเข้ามาพูดคุยกันแนะนำกันนะคะ แล้วคุณจะไปเจอทางแห่งความสำเร็จ ทุกครั้งทุกคลิปวิดีโอ ถ้ามีสิ่งใดที่มหาเดวีพูดผิดพลาดไป ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีการทำนายนั้น มันก็อาจจะมีติดติดขัดขัดก็คือคำพูดค่ะ แต่เรื่องคำว่าความแม่นยำไหม ศาสตร์ของมหาเดวีทำนายมา ยี่สิบ กว่าปี ก็ถือว่าในเปอร์เซ็นต์ของทุกๆคนที่เสียงตอบรับมาค่อนข้างแม่นยำ แต่ทุกต้องพิจารณานะคะ อย่าคิดมาก อย่าฟุ้งซ่าน ใช้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ฟังไว้เพื่อรู้เพื่อแก้ไข แล้วความสำเร็จจะอยู่ที่ปลายทางที่คุณรอคอยค่ะ ขอบคุณค่ะ